สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนยางครับผมอาทิตย์ซุปเปอร์รวยครับ
สวัสดีครับผมอ้นซุปเปอร์รวยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนยางของลุงอุทิศนะครับลุงอุทิศอยู่ข้างหลังผมนี่เองแต่ไม่กล้าเข้ากล้องไม่เป็นไร
ครับผม ไม่เป็นไร
เรามารีวิวนะครับหลังจากใช้ซุปเปอร์รวยลุงอุทิศมีปัญหาหนึ่งเหมือนทุกคนคือกรีดแล้วน้ำยางไม่ค่อยออก
ไม่ออก
เปอร์เซ็นต์ยางไม่ดี
ใช่ครับ
สวนอื่นเขาขายกันหมดแล้ว ลุงอุทิศเขาบอกขายเดือนละครั้งเองนะครับอย่างนี้รายได้ไม่พอรายจ่ายแน่นอนนะครับ
อืม ครับ
ซุปเปอร์รวยเรามาถึงที่แล้วนะครับผมทางแต่เมื่อวานเลยเนาะ
ครับผม
เรามาทางแต่เมื่อวานเนี้ยแล้วก็เมื่อเช้านี้ลุงอุทิศกรีดแล้วนะครับมาดูผลงานจริงๆผมอยากให้ลุงอุทิศมาด้วยจริงๆเลยลุงอุทิศ แบบนี้โอเค
<laughs>
ไม่กล้าเข้ากล้องไม่เป็นไร
โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
นะครับ นี่คือ ต้นที่เราไม่ได้ทา
ใช่ครับ
เราจะได้เห็นความแตกต่างว่าซุปเปอร์รวยทาแล้วกับไม่ทาเวลากรีดน้ำยางเท่ากันไหม
อือฮึ
อ้นลองดูนะครับ
นี่ครับอันนี้คือ
ไม่ได้ทาเลย
ไม่ได้ทาเลยน้ำยาง
กรีดเมื่อคืนนี้
นะครับเมื่อคืนเนี่ยได้เท่านี้ฮะ
น้อยมาก
ครับผมน้อยมากครับ
เราทาเฉพาะแถวนี้ไปมาดูกันนะครับ
มาดูครับ
หลังจากทาซุปเปอร์รวยแล้วมีดเดียวเป็นยังไงอ้นโอ้โห
โอ้โห
ลุงอุทิศยืนยิ้มตรงนู้นเลยลุงอุทิศเนี่ย นี่คือมีดเดียว
นิดเดียวครับ
มีดเดียวนี่คือผลงานซุปเปอร์รวยนะครับเอาไปดูต้นอื่นก็ต่อที่เราทาเฉพาะแถวนี้นะครับเป็นยังไงบ้างโอ้โหดูต้นนี้ ดูน้ำยางเข้มข้นเลยนะครับนี่คือมีดเดียวหลังจากใช้ซุปเปอร์รวย ไม่เชื่ออยากให้พี่น้องชาวสวนยางลองสั่งไปใช้สักขวดหนึ่งผมการันตีเหมือนเดิม
อือฮึ
ถ้าใช้แล้วน้ำยางไม่เพิ่มขึ้นผมยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ นี่คือผู้ใช้จริงๆหลังจากไม่ออกเอามาดูอีกต้นหนึ่งเพื่อความชัวร์อ้น นี่คือผลงานซุปเปอร์รวยดูน้ำยางสวยมาก
นี่ครับ
มีเดียว
นิดเดียวครับ
ผมบอกได้เลยนะครับซุปเปอร์รวยถ้าไม่ดีจริงไม่ขายดีและไม่ได้ผลขนาดนี้นะครับเราเดินสายกันทั่วประเทศแล้วขึ้นเหนือล่องใต้หมดแล้ว
ครับผม ครับผม
ผมต้องบอกก่อนเท้าความซุปเปอร์รวยเราขายมาได้10 กว่าปีแล้ว
ครับผม
ยอดขายเพิ่มขึ้นทุกปี ตอนนี้ข้อเสียข้อควรระวังตอนนี้คือของปลอมเยอะมาก
เยอะมาก
ถามน้องอ้นดูรับโทรศัพท์วันหนึ่งเยอะมาก
ครับผม ครับผม
มาต่อว่าซื้อซุปเปอร์รวยจากนู่นจากนี่มาแล้วทำไมใช้แล้วเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เราไม่รับประกัน
ใช่ครับ ไม่รับประกันเลยครับ
ของแท้ต้องซื้อในเพจเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ
ถามว่าอ้นดูออกไหมของแท้ของปลอม
โหอย่างนี้ปลอมเนียนกิ๊บเลย
ดูไม่ออก ผมต้องบอกว่าคนเขาทำของปลอมเขาลงทุนเขาทำเหมือนมากดูภายนอกดูไม่ออกผมเป็นเจ้าของของสินค้าแท้ๆเราก็ดูไม่ออก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดูภายนอกไม่ออกนะครับแต่เวลาใช้มีผลเสียแน่นอนเพราะว่าขวดหนึ่ง200 กว่าบาทขายได้ยังไงอ้น
ขายไม่ได้ต้นทุนยังไม่ได้เลยครับ <laughs> ครับผมใช่
ต้นทุนเรายังไม่ได้นะขวดหนึ่ง 200 กว่าบาทเราจะมีใบบาร์โค้ดให้ของแท้ต้องมีใบบาร์โค้ดทุกขวดแล้วเราจะมีประวัติการสั่งซื้อนะครับซื้อในเพจเท่านั้นนะครับพิมพ์คำว่าสนใจหรือติดต่อเบอร์โทรผมข้างล่างเบอร์นี้เบอร์ผมกับเบอร์อ้นติดต่อสอบถามได้นะครับ
ครับผม
ซุปเปอร์รวยของแท้ต้องซื้อในเพจเท่านั้นนี่ดูอีกต้นหนึ่งเป็นยังไงเพื่อความชัวร์
อ่ะแต่ดูแถวนี้ก็ได้เนาะตามมา
นี่ยังหยดอยู่เลย
โอ้โห
นี่คือซุปเปอร์รวยนะครับทาหนึ่งครั้งนะครับนี่คือหนึ่งมีดเกือบเต็มถ้วยนะครับ
น้ำยางข้นมากเลยนะ ตอนนี้น้ำยางข้นมาก
ผมรับรองนะครับของเราผมย้ำอีกทีไม่มีผลเสียของเรามีที่เป็นยาถูกต้องนะครับยิ่งใช้ยิ่งมีผลดีขอแค่ใช้ถูกวิธี
อืม ครับผม ถูกต้องครับ
ใช้ง่ายมาก1ขวดใช้ได้ถึง 2,000 ต้นน้องอ้นเนาะ
2,000 ต้นครับ
เพียงคำว่าสนใจซุปเปอร์รวยอย่าเชื่อผมคุณลองซื้อสักขวดไม่เสียหายแน่นอน
ถูกต้อง
ซุปเปอร์รวยสัญจรเรามาไกลแล้วเดี๋ยวเราเดินทางต่อวันนี้เราจะลงไปภาคใต้จังหวัดสงขลาต่อ
ครับผม ครับผม
นะครับวันนี้เราอยู่ที่ชุมพรอยู่เดี๋ยวเราลุยใต้ต่อวันนี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
แล้วเจอกันใหม่ทั่วไทยซุปเปอร์รวยสัญจร
สวัสดีครับผม